โครงการพัฒนาโครงการหมู่บ้านโคเนื้อคำแม่นางสามแยกครบวงจรนะครับ ที่จะขอ ให้เป็นการนำองค์ความรู้ด้านงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาองค์ความรู้ให้ในหมู่บ้านยกตัวอย่างเช่น ก็มีการประสานงานมีการพัฒนาด้านโคเนื้อมาหลายปีแล้วแต่ว่ายังขาดองค์ความรู้ยกตัวอย่างเช่นการ ที่มีปัญหาเรื่องแม่วัวไม่เป็นสัตว์เราก็จะใช้ฮอร์โมนกระตุ้นการเป็นสัตว์แล้วก็ช่วยในการผสมเทียมวงรอบการผสมเทียมสามารถควบคุมการออกคลอดลูกการให้ผลผลิตลูกวัวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้ได้อย่างชัดเจนนะครับรวมถึงเทคโนโลยีตอนนี้เราใช้น้ำเชื้อเทคโนโลยีแบบแยกเพศ มาช่วยในการผสมเทียมให้กับชาวบ้านในการกำหนดเพศผู้เพศเมียในการว่าจะผลิตแม่วัวโดยเป็นแม่พันธุ์กี่ตัวจะผลิตเป็นวัวตัวผู้วัวขุนกี่ตัวรวมถึงการที่องค์ความรู้ในการทำอาหารทีม อาร์ ที่ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการให้วัวนี่โตเร็วลดต้นทุนเชื่อมโยงไปสู่การทำนำมูลวัวไปทำปุ๋ยหมักอินทรีย์เพื่อที่จะใช้ในการพาณิชย์หรือการบริหารจัดการกลุ่มเป็นนาแปลงใหญ่ที่ได้รับการคัดเลือกจากเกษตรจังหวัดนะครับเป็นนาแปลงใหญ่ด้วยรวมถึงในพื้นที่นี้ก็จะเป็นในเขตอำเภอนาทมนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีสวนยางพาราเยอะนะครับการบริหารจัดการน้ำโดยใช้โซลาร์เซลล์ในการบริหารจัดการน้ำนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ใช้เทคโนโลยีมาลดต้นทุนค่าใช้ไฟฟ้าให้กับชาวบ้านเขานะอันนี้คือเครือแม่ข่ายส่วนลูกข่ายก็คือมีความพร้อมแล้วตั้งแต่กลุ่มผู้เลี้ยงวิสาหกิจผู้เลี้ยงโคเนื้อในอำเภอนาว่าอำเภอศรีสงครามหรืออำเภอบ้านแพงสามหมู่บ้านนี้ก็จะพร้อมที่จะเป็นลูกข่ายเข้าร่วมในการโครงการนะครับในการจัดทำโครงการนี้ไม่ใช่ว่าจัดการทำโครงการให้แค่หมู่บ้านคำแม่นางสามแยกอย่างเดียวแต่เราจะจัดการโครงการทั้งเครือข่ายเพื่อให้มีการเรียนรู้พร้อมกันยกระดับพร้อมกันอันนี้คือแนวการพัฒนารวมถึงภาคหน่วยงานปศุสัตว์จังหวัดก็มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนครพนมอยู่แล้วในการพัฒนาอาชีพการทำปศุสัตว์โคเนื้อนะครับเพื่อการค้าการพาณิชย์แล้วก็การส่งออกเพื่อที่จะไปสู่ประเทศที่ต้องการอย่างเช่นเวียดนามหรือจีนในอนาคตขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทวีศรีชมพูประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านคำแม่นางสามแยกนะครับ ทางกลุ่มต้องการ เทคโนโลยีจากมหาลัยนครพนมร่วมกับกรมปศุสัตว์นะครับ เข้ามาส่งเสริมในด้านการเลี้ยงโคเนื้อของกลุ่ม และการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพของกลุ่มนะครับ เนื่องจากทางกลุ่ม ยังขาดองค์ความรู้ในด้านเทคโนโลยีนะครับ ที่เลี้ยงมาก็มีดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้เพิ่มให้มันดีกว่านี้อีกนะครับ ก็อยากได้ให้มหาลัยนะครับ เข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ในการเติมแต่งกับกลุ่มนะครับ มีองค์ความรู้มากกว่านี้นะครับ ในด้าน แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงโคเนื้อที่ให้โตเร็วกว่านี้นะครับ ที่กลุ่มก็เลี้ยงก็ดีแล้วแต่อยากให้ดีกว่ากว่านี้นะครับ
สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครพนมนะครับก็มีแนวทางที่จะพัฒนาโคเนื้อของนครพนมเราในลักษณะที่ เรามองว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับนครพนมมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องของแหล่งน้ำอะไรพวกนี้นะครับที่จะ ที่จะปลูก ปลูกพืช ที่เป็นอาหารอาหารให้กับโคอะไรพวกนี้ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะพัฒนาให้เป็นโคเนื้อโคขุน ชุมชนพึ่งตนเองในในในนครพนมของเรานะครับ และก็กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ หนองซนหรือกลุ่มคำแม่นางนี่ก็เป็นเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เราได้ ได้ร่วมกันพัฒนากับม.นครพนมนะครับทั้งในด้านของวิชาการเนี่ยม.นครพนมก็เข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ทางสำนักงานปศุสัตว์ จังหวัดนครพนมเรานะครับก็ให้การ เป็นความร่วมมือระหว่างกันนะครับ ครับก็มีการพัฒนาแล้วก็ให้กลุ่มนี้เขามี รวมกลุ่มกันนะครับมีการบริหารจัดการในลักษณะที่เป็นกลุ่มนะครับ ก็มีผลประกอบการที่ ที่ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งเรื่องของการเลี้ยงวัว เป็นวัวเนื้อ เป็นโคขุนคุณภาพสูงก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโคเนื้อ เนื้อโคขุนทั่วไปด้วยนะครับ